เป็นไรอ่ะพี่เตย
ฉลามติดผมค่ะ
ทำไมอ่ะ
เล่นกับบึกบึกและบึกบึกก็วิ่งมาปักทีเดียวเลยค่ะ
ไหนดูสิ ไหนอ่ะ
เหมือนได้ย้อมสีผมตรงนี้
ไหนอ่ะ อ๋อ แล้วทำไงอ่ะทีนี้
ไปหาวิธีใน YouTube มา เขาบอกว่าให้ต้มน้ำร้อนแล้วเอาแบบล้างๆแช่
จะออกเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืมดูตาอ่าต้องโกนเลยแบบนี้ โกนหัวเลยโกนหัวเลย
ไปไปโรงเรียนแล้วต้องใส่วิกเลยนะคะ
ดูนะน้องๆเล่นแล้วต้องระวังด้วยนะคะดูติดผมพี่เตยเต็มเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันใช้น้ำอุ่น เรามาลองดูกันว่าจะออกหรือไม่
แล้วก็ใช้ยาสระผม
น้ำอุ่น
ถูๆ
ได้น้ำอุ่นแล้วนะคะเรามาดูกันว่า มันจะออกไหม เอาระวังถือถือถือผมไหมถือผมด้านบนไว้ถือผมด้านบนไว้ ใช่
อ้าร้อน เฮ้ยละลายออก
โอ้มันละลายจริงด้วยน้องๆเอาถือถือผมไว้ แล้วก็ราดน้ำอุ่น ราดน้ำอุ่นแล้วก็หวีไปด้วยนะคะ ร้อนไหม
ไม่ ไม่ค่อยร้อนออกหมดยัง
ออกหมดยัง เล่นต้องระวังด้วยนะคะน้องๆสลามติดหัวต้องโกนเลยแหละ ออกหมดยัง
ออกหมดแล้ว
โอเคหลุดหมดแล้วนะคะใช้น้ำอุ่น เรามาดูมาดูกันนะคะน้องๆเมื่อกี้
ผมวิ่งเลย
สลามติดผมแล้วก็เราใช้น้ำอุ่น ค่อยๆลาดค่อยๆลาดแล้วก็หวีไปด้วย ก็จะ สลามมันจะละลายไปกับกับน้ำน้ำอุ่นที่เราราดแล้วก็มันจะออกหมดเลย นี่นะคะน้องๆ เล่นต้องระวังด้วยนะคะ น้องๆทางบ้านคนไหนมีวิธีเอาสลามเวลาสลามติดผมแล้วก็ มีวิธี ที่เอาสลามออกจากหัวได้ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะคะ อ่า สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย